อันนี้สิมาบอกมันตรง
จานได้ไหมน้อง
อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ หวัดดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
วันที่ยี่สิบสองมิถุนาใกล้มื้อแล้ว เดือนนี้มันมีจักมื้อเหรอ
สามสิบค่ะ
สามสิบเนาะ เออ วันที่สามสิบก็สิไปแห่ต้นผ้าป่าคือเก่าเนาะค่ะ ทางวัดป่าบ้านมืด ฉายาปู่เททองเนาะค่ะ วัดป่าบ้านมืด ปู่ธรรมพะเนียงของเราเนาะค่ะ ค่ะ ก็สิได้รวบรวมปัจจุปัจจัยไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างคือเก่าเนาะค่ะ บอกบุญไว้ สำหรับวันเสาร์เนาะค่ะ นางรำ นางรำเพิ่นก็แกล้งมาแล้ว
วันเสาร์
วันเสาร์เพิ่นสิมารำสักการะกราบไหว้ปู่คือเก่า เพิ่นก็ได้โชคได้หมานคือเก่าเนาะค่ะ นางรำเพราะว่าปู่ให้ทอนสามสิบแม่นบ่ เจ็ด
ค่ะ
ครับ
สิบทอนสามสิบ แต่ว่างวดนี้ก็ลองฟังเบิ่งเนาะค่ะ ฟังเบิ่งดีๆ ปู่สิว่าจั่งใดอีกนะคะ คือแม่นนางรำสิได้จ้างรำก็บ่จักงวด
เป็นทำแต่เจ็ดสิบบ่เตี้ย
ค่ะ
อืม
สามสิบบ่เอา
เออ ก็มีเลขเจ็ดสิบกับสามสิบแค่นั้นมีสองตัว แต่พันไปบ้าวเอาแต่เจ็ดสิบเนาะค่ะ เออ เอาใหม่เนาะค่ะ งวดสิมาเอาใหม่ อันนี้นางสมพานนะคะ เพิ่นให้ทิปเนาะค่ะ ให้แม่ครูสองร้อย ยิ้มหนึ่งร้อย เอกหนึ่งร้อย แล้วก็อันนี้วันบ่ค่ะ วันหนึ่งร้อยนะคะ
ครับผม
มีเอกกับวัน อ่า
ค่ะ
แล้วก็ยิ้ม แล้วก็
นก
ขอบคุณ
ยิ้ม
น้อยคือหลายแบบ
ครับ
แล้วก็ของแม่ครูนะคะน้อยสองร้อยสาธุค่ะ
บ่แม่นอันนี้นางบุญชู
อันนี้เพิ่นเพิ่นให้เป็นทิปอืม
ครับ
อืม เอาใช้นำกันลงก็ได้ อันนี้ก็พวงมาลัยนะคะ เพิ่นถวายปู่มานางกาลินีมะละพันธ์นะคะ ถวายปู่ตาหนึ่งพันบาท พวงพวงมาลัยเก้าพวง แม่ครูสองร้อย ยิ้มสองร้อยนะคะ ยิ้มสองร้อย
ขอบคุณครับ
หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ร่วมบุญมาคือเก่าเนาะค่ะ ลางคนก็ได้อาหารกลางวันนะคะ ได้โชค ลางคนก็ได้ฮอดสามตัว เมื่อคืนนี้โจรปล้นก็ได้สามตัว
ได้อาหารดึก
รอบดึกก็มีนะคะ ก้อยดึกก็มี
อืม
ค่ะแม่ครูก็ได้ก้อยดึกอยู่เมื่อคืนนี้ ได้ห้าสิบ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดบ่คะแม่ครู
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
ได้ ห้าสิบบาทก็สิบ่สี่หมื่นกว่าอยู่บ่
โอ้ครับ
ค่ะ
ก็ได้กายก้อยดึกอยู่
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะแม่ครูก็ได้เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆนะคะ ทำบุญไปเรื่อยๆ นางธัญลัยนะคะ ธัญลัยบุตรดา ถวายห้าร้อยบาท แม่ครูสามร้อย นาคน้อยหนึ่งร้อย แตงโมหนึ่งร้อยค่ะ ให้แตงโมนำหนึ่งร้อย อันนี้ก็ นางวาสนาจันคำห้าร้อยแม่ครูสองร้อยนะคะแม่ครูสองร้อย ยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนากน้อยหนึ่งร้อย เอาคันนี้ก็เอายิ้มไปแล้ว
ครับผม
เอาแตงโมครับอัน
ครับ
นากน้อยคนละร้อย แตงโม นากน้อยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ที่ร่วมบุญมา ต้องจัดใหม่ หลายผู้หลายคนที่ฝากมาทางช่องเนาะค่ะสิเป็นของยิ้มของแตงโมของเอกของวัน พร้อมกับของนาคน้อยนะคะเพิ่นก็ ร่วมบุญมาบ่ขาดสายซึ่งเป็นต้นหมู่นี้ก็เฮ็ดเป็นต้นของขาเหียนก็มีแม่นบ่
จ้ะ
ของไผแด
แตงโมจ้ะ
ของขาเหียนกับแตงโมนะคะเพิ่นก็ ร่วมบุญนำกันนะคะเพิ่นก็ เฮ็ดทางช่องนำแล้วก็เฮ็ดส่วนตัวนำนะคะเพิ่นก็ ร่วมบุญมาเรื่อยๆเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน ค่ะก็ด้วยแรงอธิษฐานหรือว่าด้วยความเชื่อและศรัทธานั่นล่ะค่ะ ความเชื่อและศรัทธามันจะเกิดนะคะก็ได้เรื่อยแม่ครูก็พอได้นะคะอาหารกลางวัน
ครับผม
ก็พอได้พอได้ เฮ็ดได้สร้างไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะให้กำลังใจ สู่ผู้สู่คนค่ะ ที่ได้ร่วมบุญทุกบุญที่แม่ครูเฮ็ดแม่ครูสร้างเนาะค่ะให้ว่า เอฟ ซี ก็ถือว่าได้ร่วมนำค่ะได้ร่วมนำที่ได้เฮ็ดศาลาศาลาทางวัดป่าสาสนุบุญวรารามใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะเหลือมุกทางหน้า แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดอิหยังก็ให้ปู่ น้ำตกอืมน้ำตก
น้ำตก
สวยๆเวลา เอฟ ซี ไป
อันนี้ของคือคนเดียว
เพิ่นก็ ได้ไปสักการะกราบไหว้นะคะที่หอปู่เพิ่นก็เฮ็ดหอปู่ขึ้นมาให้นะคะ
ครับผม
ก็เวลาปู่ไปจั่งซี้นะสายบุญ เอฟ ซี สายบุญอยู่หั้นเพิ่นก็ อยากคุยกับปู่จั่งซี้เพราะว่า คือไปสถานที่แห่งนั้นก็คือ เขาเอิ้นว่าไปปฏิบัตินั่นล่ะค่ะคือไปปฏิบัติไปนั่งภาวนาจำศีลภาวนาแล้วก็ ห่าลางเทื่อปู่เลาก็ แนะนำแม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ
ครับผม
ความเชื่อส่วนบุคคลผู้ลางคนไปปฏิบัติชีวิตเพิ่นก็ดีขึ้นราบรื่นขึ้นจั่งซี้น่ะค่ะ ถือว่าไปแก้กรรมเอาเนาะค่ะไปปฏิบัติเอาอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของเรานั่นล่ะแม่ครูก็แนะนำได้ก็คือเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานนะคะได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง แล้วก็เวลาคนไปก็ได้ไปนั่งไปพักไปเซาเนาะค่ะที่ศาลา เฮ็ดศาลารอนี่ล่ะค่ะเพราะว่ายามลูกหลานไปบ่มีหม้องนั่งแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะมันก็ห่าฝนตกฝนลงค่ะห่าฝนตกฝนลงยามคืนก็
แม่
เต็นท์แม่ครูก็ไปถวายนะคะเต็นท์ก็สองสามหลังไปถวายแต่ว่าเวลาฝนตกลมมามันเอาบ่อยู่มันก็ต้องได้เข้าศาลาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะแม่มัน
ครับ
ค่ะนั่นล่ะหั้นหั้นบ่ฝนตกบ่ลมมันก็บ่เป็นหยังค่ะ
สาดเด้
ก็ได้ร่วมทุกๆบุญเนาะค่ะเฮ็ดห้องน้ำห้องในหลายสิ่งหลายอย่าง ค่ะอ่าบัดนี้ก็ คือ เอฟ ซี ผ่านมาทางเอกนะคะนางสาวพัชชา
บ่เย็นนะ
สมบัติหอมเนาะค่ะ สมบัติหอมบ่
ค่ะ
ค่ะ ร่วมบุญมาหนึ่งพันบาท วันสองร้อยนางน้อยสองร้อยแตงโมสองร้อย
เดี๋ยวหนึ่งพันไปเขียนใส่
ผู้สิถามได้เงินพันหนึ่งไปใช้ คือมีแต่เตรียมเขาสิว่า เขียนไว้อยู่แต่ว่าใบพันบ่มี
ขอบคุณค่ะ
ปู่เราสิทวงโอ้ใบดอกใบคือดอกใหญ่แท้เราสิว่า เราบ่เห็นเงินในจาน
บ่ก็สิเอาไป
เออเราทักเลยเด้
ดอกไม้บังเงินหมดเนาะว่าซั่นเด้
เออ ดอกไม้บังเงินหมดแล้วว่ะ
ห้าร้อยตัว โอ้ย นี่หิวนอนดีไร
เออหาแว่นตาใครๆเด้อ เออเงี้ยมองปู่ตาปู่คือปะค้าปู่ผู้ปู่บุกปู่เจ้าคือเจ้าข้างเจ้าบ้านเจ้าท้องไขละแว่นตาพ่อ ลืมอีกแล้ว ลืมก็แว่นตา
มันอยากโซ่แว่นเหรอปู่
บ่โทษละใครเขามาเห็นหูเรียกถามตัวใครตัว
ครับปู่
เออคำว่าใครมาจากของตู่ครึ่ง
เอาตัว
ครับ
มันก็จะถามตัวตู่เนาะ
ครับ
อืม มาเปิดแค่อย่างนี้อืมวันนี้วันเป่าอืม
วันเป่า
เพราะอะไรถึงเป่าของของอ่ะ
สองสอง
เออของของเขาเอิ่มเป่านะ
ครับปู่
วันนี้วันเป่าของของมิโยของห้าหกหกเนาะ
ครับปู่
เออลูกร้านได้ร่วมบุญร่วมกินร่วมทาน ถึงแม่คู่เปิดสะพานบุญว่าทางว่าอืมการจะขึ้นจากขังน้ำหอยแข็งไปร้อยของร้อยอืมบ่มือโอกาสมือเงินร้านอืมของร้านก็คือคือต้องเพิ่งคือคือละร้อยมือละพอค่ะอืม ก็ไม่เป็นไรเห็นไหมได้ช่างร้ายสิ่งร้ายอย่างราคาหลายร้านใช่ไหมลูก
ค่ะปู่
ครับปู่
เออเขาก็ยังมือคือได้ช่างน้ำเพิ่งได้ร้อยของร้อยมันบ่
จ้า
ครับ
เออมันบ่มัน ธรรมดาไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ คักเลยเนาะโอเคเออไม่ธรรมดา มีเงินร้อยก็ทำได้มีเงินสองร้อยก็ทำได้ใช่ไหมอืมได้คือทุกบุญแม่ครู่ว่า
จ้าปู่
เออได้ทำทุกบุญที่ร่วมข้างมากับองค์ปู่ตาและปู่คือพระขาวพร้อมกับองค์แม่ครู่ เออลูกร้านได้คือได้ข้างห่วมบุญห่วมกึ่งห่วมข้างอืมอย่าไปคิดอะไรมากมายถ้าคิดมากเราก็จะยากจนอืมไปนั้นคือยากจนอืมคิดมากนะ คิดร้ายได้บริคิดบริษัทอืมแค่ได้เงินยืม
ครับ
ขั้นหัวไปข้างอืมกูก็เอออันนี้ก็ค่ามึงได้รู้เรื่องอืมหมายว่า
ครับ
เออกูก็เออไปคือปลาคู่มาปนก็ได้หลายค่ากูเงินร้อยกับบางคือเรียกผู้บางคนอืม เออคือน้ำไม่วัดคุกก็ได้กินแรงรู้ได้ว่าสั่น โอ้บ่ท่านหัวมันดอกว่าสั่นว่าอืม ก็ขึ้นหน้าขึ้นหลังระยืมก็เลยบ่ได้บุญก็เลยบ่ได้ทาน
ครับปู่
ครอบค่าขึ้นมาครอบค่าคือร้ายบ่กล้าตัดสินใจ อืม ก็เลยว่ามือบุญห่วงขังน้ำบ้านน้ำเมืองเขา เออแต่ว่าเลขพระจะได้เรื่องบาทจะคือเลขหลายบาทอืม
ครับปู่
เลขพระจะได้หลายคือหมูก็คือนะ
ครับ
อืมความความแมนมันเนาะเออผู้ใดก็อยากได้หมดนั่นน่ะเงินนั่นน่ะอืมเกิดเป็นมนุษย์อยากได้หมด เออแต่ว่าการกระทำเฮาล่ะลูก มันบ่แม่นเด้มันแตกต่างกันนะอืมเห็นว่าว่าถือไปท่านรอยลูกเท่าไหร่คือน้ำมัน ลูกเท่าไหร่คือกุ้งมันชุบเห็นว่า อืมข้าจะเสียดาย แต่ว่าย่ำคือเรื่องฝ่ายเรื่อง อยากได้หลายเรื่องเสียดายเรื่อง อืม เอาว่าฉันแม่นแท้แน่นอนตัวนี้ของแท้เลย เกลี้ยงตับเดี๋ยวจะด่าฝ่ายเรื่อง เออตัวคือเขาผัดได้รู้กูไปเอาตัวว่าถือฝ่าย ป้อยขนาดลืม
ครับปู่
ได้บาปปลืมลืม บุญกับว่าทำกรรมกับทางต่อนี่แหละเขาเอื่น บุญไม่ทำแต่สร้างกรรมต่อไป กรรมคือหยังบาปคือเรียกว่าคือเป็นมือเขา เมื่อว่ามือหักแล้วคือรู้คือกินเหมือนเป็นกรรมบ่กูบาปอืม เดินหายืมหายืมขันตัว เนาะ เออมันก็เรื่องขางความทุกข์ให้กับของคนเฮาน่ะ อืมมันบ่ได้ขางความทุกข์ใครหรืออืมขางความทุกข์ อันนี้เอฟคือเนาะเออนางทันอะไรอืมบุตรร่างอืมขอถวายอีพอห้าร้อยพร้อมกับไผ่จึ๊บนางวาสนาจันคำก็ห้าร้อยอืมพร้อมไผ่จึ๊บเอา มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเงินไหลนองทองไหลมามาอืม อันนี้เอฟคือผ่านมาทางของอีหนังแตงหมูผารวยอืมหนังหลวงปลานี้อืมถ้าอ่อนดืดอืมถ้าอ่อนดืดเรียกว่ามันถ้าอ่อนดืดหรืออืมสองร้อยบาทเนาะ เออนางปันนิชามาระถาอืมหนึ่งร้อยบาทนวรัตน์สัมพันธ์พงษ์อืมสองร้อยบาท เออเขียนคือเขียนโต๊ะกับนอนผู้เขียนน่ะเด้อขั้นพออ่านคือก็ได้ คือพระโทษ มุขิตวัดอืมร่วมกันเลยเนาะเป็นเจ็ดร้อยบาทพร้อมกับเออคือนั่งปืนกันมุกอืมนั่งสมพรอาจกล้า เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องงามของลูกเนาะอ้าวร่วมบุญมาทางช่องอื่นนังแตงโมหายมือโขกมือหลับมือโขกมือมันสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเงินได้งองทองได้มาเป๊ะเป๊ะห่วงเอามันเป๊ะเป๊ะอืม
เอาเป๊ะๆเด้อปู่
อันนี้นายกิติพันธ์จันทองเนาะอืม อย่างขอขม
ขอโชคจ้ะ <laughs> มันม่วนแล้วมันเลยขึ้นหนังเดิม
อืม ปูครับขอโชคด้วยครับ ของระบาดอืมก็คือให้ตามสมควรสองร้อยนะลูกอืม เออ
<laughs>
คือคือพักเออขอโชคลูกของร้อยเนาะอันนี้อืมถ้าเปิดคือเนื้อเขาก็คือว่าให้เต็มโลเนาะลูกเนาะ อืมโลนึงก็ได้ก็หนึ่งเรื่องอะไรขึ้นเนาะ
เก้า <chuckles>
โลนึงมันกักร้อยอะไรขึ้นปัจจุบัน
สามร้อย สามร้อยสี่สิบครับ
อืม อันนี้ขั้นเนื้อเครื่องโลหารของบนเท่าไหร่
เนื้อครึ่งโลหารสองก็
เออมันสามร้อยคือคือมันบ่
ครับ
เออคือจังไรมันจะคือกันสามร้อยคือคือเครื่องต่อเครื่องมัน
เครื่องของสามร้อยสี่สิบก็ได้ผู้ละร้อยเจ็ดสิบ
อืมพูดได้ร้อยเกินคืออืมแต่ข้างในก็มาปืน
ร้อยเจ็ดสิบ สาธุสาธุ
โอ้ย
ยิ้มกำลังคิดอยู่
<chuckles>
อ่ะ เออนั่นคือคือพากับไปเอาเด้ออืมหามันมือโขกมือดักมือโขกมือไม้อายุวันนั้นกูขับไปหึงๆก็ก็รวยเออพอคือคือไงวะ
ร้อยเจ็ดสิบ
<chuckles>
คนฉลาดประเทศไทยก็เรื่องเรื่อง
ครับ
ให้คนปื้อประเทศชาติลงได้ได้ เนาะ
ครับปู่
มันเปิดกันใครได้เครื่องปื้อคือบอกเจอโดนแน่อืม ว่าเหลืออย่างบอกก็จะกางเกงน้อย กางเกงน้อย
เก่งน้อย
กางเกงน้อยนะกางเกงน้อยนะอืม จับบอกสูงง่ายน้อย ค่ะเนาะ เขาก็คนฉลาดก็ประเทศชาติมันก็เจริญ คนปื้อคนหนามันก็เพิ่งจะลงตัว บอกแค่เอิดเนาะแค่เอิดปื้ออืมมันลงตรงด้วย อืมมาด้วยครับ มือนี้ผมครับ ครับอืม โอ้ยกันมาอย่างเนาะ นายบุญชูเนื่องปัดขาอืมขอแก้บนอีกเพราะเก้าพันบาทอืม
นางจะโพลูกเขียนผิด
นั่งก็เลย นั่งบุญชู เพราะมันนั่งบุญชูเนาะอืม
นางนะ
เออนั่งน่ะนะว่าคือคือว่าเป็นหนัง ใกล้กันเนาะนั่งกับนั่งเนาะ อืมว่าคิดว่าไม่ได้ก็จะคือเขา
แต่ม่วนว่าเขียนผิดปู
มันใครว่าคือว่าคือคือเนาะอืม อืม